ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ โนสนโนแคร์เต้นโชว์ ใบเตยดีเจแมน โนสนโนแคร์โชว์เต้น หลังเจอดราม่าเบี้ยวนัด DSI รอบ 2 ใบเตยสุธีวัน โนสนโนแคร์ชวนดีเจแมนพัฒนพลกับน้องชาย ลุกชาญวิทย์เต้นติ๊กต็อกหลังเจอดราม่าเบี้ยวนัด DSI รอบ 2 ต้องบอกเลยว่าเลื่อนนัด DSI รอบ 2 แล้วสำหรับดีเจแมนพัฒนพลและใบเตยสุธีวัน หลังมีเอี่ยวเกี่ยวข้องกับคดี Forex 3D และอภิรักษ์ CEO Forex 3D หลังโดนหมายเรียกรอบแรก แต่เจ้าตัวขอเตรียมเอกสาร จึงขอเลื่อนไป และขอเลื่อนอีกครั้งเมื่อ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา ต่อมา 20 ตุลาคม ทางด้านใบเตยสุธีวันโผล่ร่วมงานแบรนด์ดังอย่าง Dior หลังเบี้ยวนัด DSI รอบ 2 และต้องบอกเลยว่าตอนนี้เจ้าตัวยังใช้ชีวิตอย่างปกติ ในขณะที่ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่า ไม่มีใครห้ามเลยเหรอ ให้หยุดโชว์ก่อน คงมั่นใจว่ารอดชัวร์สงสารและเห็นใจผู้เสียหายมากๆเลยค่ะ คนที่เกี่ยวข้องกับ Forex 3D แต่ละคนคือเอาเงินผู้เสียหายมาสนองอัตราตัวเองทั้งนั้นเลย ทั้งเรื่องผู้หญิง ทั้งไลฟ์สไตล์ ทั้งสร้างอัตลักษณ์ตัวเองใหม่ ทั้งใช้ของฟุ่มเฟือยสารพัดที่เงินตัวเองมันเติมเต็มไม่ได้ ใช้เงินคนอื่นยิ่งกว่าเศษกระดาษ โดยไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีอะไรเลยว่า ผู้เสียหายเขาหามายากลำบากขนาดไหน ล่าสุดทางด้านใบเตยสุธีวันเคลื่อนไหวหลังโดนดราม่าเลื่อนนัด DSI รอบ 2 โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปเต้นลง TikTok กับดีเจแมนและน้องชายลุกชาญวิทย์ซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวไม่ได้มีสีหน้าเคร่งเครียดแต่อย่างใด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ